28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้เรามาสังเกตดูที่กล่องนะครับ กล่องรังผึ้งที่เพื่อนๆของเราเอามาตั้งไว้ที่ใต้ต้นทุเรียนของเรานะ ปรากฏว่าขณะนี้มีผึ้งเข้ามาอยู่แล้วเรียบร้อย น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าการที่ทุเรียนของเราช่วงที่ผ่านมานั้น ทุเรียนออกดอกนะครับ ส่งกลิ่นหอมไปตามธรรมชาติ ก็เลยทำให้ผึ้งนะครับ มาช่วยผสมเกสรให้กับดอกทุเรียนเหล่านี้ ในที่สุดนะครับ เขาก็มาอยู่ในกล่องตัวนี้ที่เพื่อนเราเอามาตั้งไว้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ ช่วงนั้นที่ผ่านมาไม่มีผึ้งมาอยู่ แต่ณขณะนี้เราเริ่มเห็นผึ้งเข้ามาอยู่ในกล่องแล้ว ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าต่อไปนี้ที่สวนของเรานั้นก็จะมีการเลี้ยงผึ้งด้วยนะครับ ในการที่เอามาไว้ในสวนทุเรียน เราก็มีประโยชน์ในแง่ของเวลาดอกทุเรียนออกแล้วผึ้งเขาก็จะมาช่วยผสมเกสรให้แก่ต้นทุเรียนของเรานะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้ก็อายุได้ 7 ปีนะครับ ขณะนี้ก็กำลังเป็นหางแย้นะครับ นี่ครับสภาพหางแย้ของเขา แต่โชคไม่ดีฝนตกมา 2 วันนะครับ น้ำเยอะเกินไปหน่อย